เดี๋ยวนี้นั่งแท็กซี่ไม่ เออเดี๋ยวจะถ่ายให้ญาติดู เดี๋ยวนี้ไม่เปิดหน้าต่างแล้วเอ้ยไม่ไม่เปิดแอร์แล้วนะเนี่ยเนี่ย แท็กซี่เหมือนสามล้อเลยเนี่ย
มันก็สบายใจไง
เออยุคใหม่นะ
มันก็สบายใจ
เออเนี่ย คนขับก็สบายใจ คนนั่งก็สบายใจ
อ่าใช่
นะ
ใช่
อ่ารถก็วิ่งดีด้วย ประหยัดแก๊สอีกโอ้ดีทุกอย่าง
แรกๆอ่ะ
เออ
ไม่ใช่เฮียเป็นรายแรกนะมีคนทำแบบเฮียมี
ฮะ มีเหรอ่ะ
มีมานานแล้ว
เอามีเยอะเลยเออ
ใช่
เออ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 ดีดีดี
ทำใหม่ๆเนี่ยผมจะรู้สึกหงุดหงิด
เออ
แล้วเรามานั่งคิดดูไอ้เหี้ย
เออ
มึงก็ปลอดภัยมันก็ปลอดภัยแล้วมึงไปโมโหมันทำไมวะไอ้เหี้ย
ผล ใช่ผลประโยชน์มันดีทั้งสองฝ่ายเออ
เออก็ใช่อะสิ มึงก็ดีด้วยมันก็ดีด้วยมันก็ดีนี่หว่า
ไม่แล้วเราอย่าลืมนะ
เออ
หมอเขาบอกว่าตากแดดเนี่ยวิตามินดีนะ
อ่ะก็นั่นน่ะสิ
วิตามินดีมันมันมีภูมิคุ้มกัน
แล้วแก๊สเกิดก็ประหยัดด้วย
มันภูมิคุ้มกันด้วยทำให้โควิดไม่ไม่กินไม่ไม่เล่นเรานะ
เออ พักหลังๆคน
เออ
คนมาอย่างนี้เราก็เลยรู้สึก
โอเคโชคดี
เฉยๆไงเราก็เลยงง